ค่ะหนึ่งสิ่งที่จะต้องทำก่อนเรียนจบมหาวิทยาลัยขอนแก่นเนี่ยก็คือไปกินข้าวให้ครบทุกคณะค่ะ เพราะว่าเราจะได้เห็นแบบว่าหน้าตาผู้ชายแต่ละคณะเนาะว่าแบบเขาเป็นหน้าตายังไงค่ะ นั่นแหละค่ะ ลองไปกินข้าวให้ครบทุกคณะนะคะ
การทำกิจกรรมกับเพื่อนๆครับ เพราะว่าถ้าเราได้ทำกิจกรรมกับเพื่อนๆเนี่ยเราจะเพิ่มความสนิทกันมากขึ้น แล้วก็ทำให้ชีวิตในมหาลัยของเราเนี่ยสนุกมากๆเลยครับ
การขับรถรอบมหาวิทยาลัยตอนตีสองครับ เราจะได้มาชมทัศนียภาพแล้วก็ unseen KKU แบบที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน
ไปดื่มไป drink ค่ะ เพราะว่าตั้งใจเรียนมาตลอดยังไม่เคยไปลองนั่งร้านแบบนี้เลย
ว่าต้องเป็นองค์การนักศึกษาครับ เพราะว่าพี่ในฐานะอดีตนายกองค์การนักศึกษา ก็ต้องบอกว่าการเป็นองค์การนักศึกษานะครับ ก็คือการเป็นนักกิจกรรมที่มีเพื่อนๆจากหลากหลายคณะนะครับ มาทำงานร่วมกัน เราได้ทักษะสำคัญหลายอย่างครับไม่ว่าจะเป็นด้านการสื่อสาร ด้านการทำงานร่วมกันนะครับ หรือว่าทักษะการพัฒนาชีวิตอื่นๆนะครับ ทักษะเหล่านี้จะติดตัวเราไปนะครับทำให้ชีวิตของเราในอนาคตมีความสุขอย่างแน่นอนครับ